ทีมงานเสี่ยหรั่งยิ่งเจริญเครน สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้บริษัทเฮาก็ได้รับเกียรติจากไทยวัสดุนครนายก ศูนย์รวมสินค้าบ้านของคนไทยพะนะ สโลแกนเพิ่นพี่น้อง ให้มายกป้ายโลโก้ อันซุมป้ายตั้งเจิ้นเทินเห็นแต่ไกลๆ นั่นล่ะพี่น้อง งานนี้บริษัทยิ่งเจริญเครนเฮาก็ใช้เครน100 ตันพี่น้อง จัดไปให้เพิ่น นี่พี่น้อง เครน100 ตัน เอาหิ้วแกแดแกแดขึ้นไปเนี่ย น้ำหนัก 6 ตันกว่าพุ้นเด้นี่พี่น้อง เอา ถ้าฮับเด้อ ซุมอยู่เทิงบัดนี้ งานน้อยงานใหญ่ยิ่งเจริญเครนรับจบพี่น้อง ปรึกษาเฮาได้ งานยกงานย้าย บริษัทยิ่งเจริญเครนรับงานทั่วราชอาณาจักรง านยกครบวงจรต้องบริษัทยิ่งเจริญเครนพี่น้อง ทีมงานมืออาชีพ ให้บริการเป็นกันเองพี่น้อง ให้บริการดุจญาติมิตรพู้นแหล้ว แต่ว่าหากคิดเงินอยู่นำดอกหวาพี่น้อง พอได้ค่ารถค่าลา ค่าน้ำมัน ค่าลูกน้อง ค่าคนขับไปซะละพี่น้อง จั่งใดก็ติดต่อกันเข้ามาเด้อพี่น้อง ภารกิจข่อยแล้วแล้ว ลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีค่ะ